อยู่ดียังอยู่ดี
เอาละฮะแจมวันนี้ไหนๆเรายืนอยู่ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
ครับพี่ ครับ
ถามแจมนิดนึงผมว่าหลายคนก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรานี่อยากเล่นละครเวทีไหมเออ
ละครเวทีละครเวทีเป็นแบบศาสตร์การแสดงแบบขั้นขั้นสูงเลยนะเท่าเท่าเท่าที่ผมเข้าใจนะ
อืม ครับ
แล้วถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะลองครับแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บประสบการณ์กับละครทีวีไปก่อน
อ่าถ้ามีโอกาสใช่ไหม
อืม ใช่เพราะว่าละครเวทีอะต้องต้องร้องเพลงเพราะมากๆด้วยอะ
เอ้า
แต่ผมอะยังแบบยังยังยังอยากเก็บประสบการณ์ตรงนี้ให้ให้ได้เยอะกว่านี้ก่อน
แต่แจมเป็นคนร้องเพลงดีเลยนะเมื่อกี้เนี้ยตั้งแต่ต้นคอนมานางร้องสดนะไม่ธรรมดานะใครว่าแจมร้องเพราะขอเสียงเลยฮะ
ขอบคุณครับ
เป็นได้จริงๆสบายมากจริงๆแจมมีโอกาสได้ดูละครเวทีเรื่องแรกนี่เรื่องอะไร
ครับ พิศวาสครับ
พิศวาสเป็นยังไงตอนนั้นความรู้สึกของเราแบบเฮ้ยไม่เคยดูละครเวทีแล้วได้มาดูอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือสนุกสนุกมากแล้วก็เออใช่ร้องไห้ร้องไห้ด้วย
ร้องไห้ด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
คือนักแสดงที่อยู่บนเวทีอะครับเขาเขาส่งพลังไปแบบไปแรงมากอะคือยิ่งเราเป็นนักแสดงด้วยอะเราพอเรามานั่งดูอะเราจะได้รับพลังในการแสดงไปด้วยอะ
เออ อืม
ผมว่าประสบการณ์ตรงนี้มันดีมากแล้วพี่ๆทุกคนอะเขาร้องกันเล่นกันแบบโอ้โหสุดกันจริงๆ
อืม
คือนี่ก็เคยคิดภาพนะถ้าตัวเองแบบแสแสดงละครเวทีแล้วแบบทุกคนมานั่งดูอย่างเงี้ยผมคงตื่นเต้นมากอะ
อืม
ถ้าถ้าเป็นผมนะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกถ้ามีโอกาสหรือว่าเก็บประสบการณ์ไปอีกสักพักก่อนอย่างเงี้ยครับถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มีได้เล่นถ้าผู้ใหญ่เขาอนุญาต
ครับ อ่า
อนาคตอนาคต
อนาคต
อนาคต
ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
แล้วเรามีเพลงไหนของละครเวทีหรือเรื่องไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหม
ถ้าเป็นเพลงนะฮะเพลงอาจจะมีเพลงที่ชอบเป็นพิเศษคือเพลงรักแท้มีอยู่จริงของพี่บี้
ของพี่บี้
ฟังมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วผมเพิ่งมารู้ตอนที่เข้าช่องว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงประกอบละครเวทีเรื่องข้างหลังภาพ
ถูกต้อง
ผมเพิ่งรู้
แล้วชอบเพลงของพี่บี้ซึ่งตอนนั้นพี่บี้ก็ร้องเป็นตัวละครนพพร
ใช่ใช่ครับ
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆเราก็ชอบแล้วแล้วเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วอะทุกอย่างบรรยากาศสถานที่มันเอื้อไปหมดแจม
ครับ
สักหน่อยไหมอะใครอยากดูนพพรในเวอร์ชันแจมขอเสียงหน่อย
ไหน แล้ว
พี่จัดให้ได้น้องชาย
บรรยากาศมันต้องแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นปะ
โธ่เดี๋ยวพี่จัดไว้ให้
<laughs>
เริ่มจากฉากก่อนเลยอ่ะฉากมานี่ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
โอ้โห
ทีนี้น้ำตกก็ต้องมาหรือเปล่า
มีน้ำตกด้วย
มีเดี๋ยวทำบรรยากาศให้เหมือนเลยมา ให้ประหนึ่งเรายืนอยู่เหมือนแบบว่าท่ามกลางน้
อ๋อ อ๋อฉาก
ำน้ำมา
ฉากที่แบบพายเรือกันใช่ไหม
ใช
ใช่ไหม่โอ้
เขาร้องจีบคุณหญิงกีรติไง
คุณหญิงกีรติ
เออ
โอ้
น้ำมา น้ำมาแล้ว
ครับ
องค์ประกอบรอบตัวเราครบแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น้ำหรือไฟไหม้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดน้ำเดี๋ยวค่อยเปิดน้ำอันนี้ไม่ใช่น้ำตกอันนี้น้ำขึ้นให้รู้ว่าเราทำน้ำให้ได้
โอเค โอเค
เดี๋ยวเรามีน้ำ
ครับ
ชุดก็ต้องเปลี่ยน
<laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวผม
เอาชุดออกมาให้แจมฮะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันตรงนี้เหรอครับ
เปลี่ยนกันตรงนี้ทุกคนจ๋าเดี๋ยวทุกคนเนี่ยเป็นคุณหญิงกีรติให้หน่อยนะทุกคนต้องเล่นไปด้วยเอออันนี้ confirm นะระยะใกล้ๆนะเป็นเม็ดๆเลยฮะระยะใกล้ๆเอาจริงนะหม่ำหมีของเขายังมือสั่นอ่ะเธอคิดดูติดกระดุมอ่ะเป็นไรเอ่ยใจเย็นๆทุกคนเออหม่ำหมีใจเย็นๆนะคะค่อยๆติดกระดุมค่ะ
โอเคนะทุกคนผมก็ไม่เคยทำแบบนี้เหมือนกัน
ได้นะขอเสียงให้กับนพพร สองพันยี่สิบสี่ น้องชายตรงหน้าของเราคือคุณหญิงกีรติทั้งหลาย
โห
ส่ง inner ส่งอารมณ์
ครับ
วันนี้เอาให้ดีนอกจากเราส่งอารมณ์ถึงคุณหญิงกีรติแล้วพี่บอยมาดูไอ้หนูเรื่องหน้าต้องเข้าแล้ว
ไหนไหนพี่บอย
เอา
สวัสดีพี่บอยครับ
เออถ่ายให้เต็มที่น้องชาย
ครับ
เดี๋ยวพี่มอบเวทีนี้ให้น้องเลยน้องจะเข้าตอนไหนหรือพร้อมแล้วยังไงบอกดนตรีนะ
ครับผม
ขอเสียงให้กับนพพร สองพันยี่สิบสี่
กีรติโอ้ยตื่นเทุกคน ทุกคนเชื่อในรักแท้หรือเปล่า เชื่อไหมว่ามันมีอยู่จริง ผมก็เชื่อนะว่ารักแท้มีอยู่จริง ไปงั้นไปฟังเพลงนี้ดีกว่า
ซ่อนตัวเองมานานเท่าไร จะเปิดตัวข้างในเติมเต็มแค่เพียงเธอเข้ามาใกล้กันก็จะเข้าใจ จะกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตานี้ให้กับเธอ รักแท้ยังมีอยู่จริง หนึ่งดวงใจดวงเดียวจากฉันขอทำให้เธอรู้จัก ไร ถึงแม้ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่พอก็เชื่อในรัก รักแท้ยังมีอยู่จริง รักแท้ยังมี อยู่จริง